สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่กันที่แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะครับของวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าสูตรด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเก้าเมษายน ฮานอยพิเศษบนออกหกศูนย์สามล่างสามศูนย์ สูตรที่เราให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนนะครับเลขสามกับเลขหก เลขสามนะครับมาหลักหน่วยบนแล้วก็เลขหกมาหลักร้อยนะครับ เด่นล่างเข้าเลขสามมาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างเข้าเลขสาม เลขสามมาสองหลักนะครับงวดที่ผ่านมา มีหน่วยบนกับสิบล่าง สองตัวบนนะครับเข้าชุดวัดใจศูนย์สามตรงตรง สองตัวล่างก็ชุดวัดใจนะครับศูนย์สาม อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่สิบเมษายนกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้วสองงวด งวดล่าสุดเข้ามาสองหลักนะครับ มีเลขสามกับเลขหก มาดูวิธีการคิดกันครับจากสูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง เด่นบนนะครับสิบเมษายน ได้เลขห้าเลขแปดเลขหนึ่ง ต่อไปเด่นล่างนะครับ สูตรเก่าเข้ามาแล้วสองงวดติด เด่นล่าง ได้เลขหกเลขเก้าเลขสี่ เด่นบนล่างนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้อีกยี่สิบแปดงวดนะครับรวมแล้วก็ ยี่สิบเก้างวด งวดล่าสุดเข้ามาสองหลักนะครับ เลขสามตัวเดียว เด่นบนล่าง ได้เลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด มาสรุปเลขเด่นกันนะครับเด่นบน ห้าแปดหนึ่ง เด่นล่าง หกเก้าสี่ เด่นบนล่างนะครับ สี่ห้าเจ็ด เป็นสูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาแล้วทั้งสามสูตร เด่นบนนะครับคัดให้เหลือสองตัวจะได้เลขห้ากับเลขแปดแล้วก็จะใช้เลขห้านะครับจัดชุดวัดใจนะครับสายวิ่งสายลูก เด่นล่าง เด่นเด่นก็จะเป็นเลขสี่นะครับใช้เลขสี่จัดชุดวัดใจนะครับสายวิ่งสายลูก แล้วก็จะใช้เลขเจ็ดนะครับมาช่วยจัดชุดเด่นของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วสามงวดติด สูตรนี้นะครับ สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งคู่นะครับ ทั้งสองตัวบนและส่วนสองตัวล่างนะครับแล้วก็ ชุดวัดใจทั้งคู่ด้วยนะครับ มาดูกันครับได้เลขอะไรกันบ้างในงวดนี้ เด่นรวมบนล่าง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มาดูชุดวัดใจของสองตัวบนกันครับ สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ห้า แล้วก็หนึ่ง แปดนะครับเจ็ดชุดนะครับชุดวัดใจสองตัวบน สีเหลืองนะครับชุดเด่นนะครับของสองตัวบนก็จะได้สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด การเบิ้ลก็มีนะครับห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปสองตัวล่างนะครับ จุดวัดใจนะครับของสองตัวล่าง สอง สี่ สาม สี่ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม แปด แล้วก็ห้า แปด ต่อไปเป็นชุดเด่นนะครับของสองตัวล่าง สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด กันเบิ้ลสองตัวล่างนะครับ หก หก เก้า เก้า สี่ สี่ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วสามงวดสูตรนี้ หลักร้อยบวกสิบล่าง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสามบวกหนึ่งบวกสาม เด่นสามตัวบน ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาง ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า แปด และสี่ ห้า แปด สิบชุดนะครับสำหรับสามตัวโต ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอยพิเศษนะครับ วันจันทร์นะครับสิบเมษายน ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับใครชอบสูตรจากการคำนวณ ตามกันได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีสองคลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสามฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ